เรียกว่าต้นเป็นต้นของ การปฏิบัติมรรคขั้นต้น ใช่ไหมล่ะ ศีลเนี่ย ถ้าศีลไม่ดีแล้วก็อะไรอะไรก็ ภาวนาไม่ขึ้น เพราะว่าศีลนี่ ต้องทำตัวให้เป็นอริยบุคคลซะก่อน ไม่ใช่ว่าเรา บวชอยู่นี่จะเป็นอริยบุคคลได้ อริยบุคคลบุคคลผู้ประเสริฐ หมายถึงผู้ที่มีกายประเสริฐวาจาประเสริฐใจประเสริฐ กายประเสริฐไม่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม วาจาประเสริฐไม่พูดปดพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อเลี้ยวไหลไร้สาระ ใจประเสริฐไม่โลภอยากได้ของเขาไม่อิจฉาพยาบาทบุคคลอื่นสัตว์อื่น เห็นถูกต้องตามทำนองของธรรม เห็นว่าบาปมีจริงบุญมีจริงอย่างนี้ เราจึงเรียกว่าเป็นผู้ที่มีกายดี วาจาดีใจดี กายประเสริฐวาจาประเสริฐใจประเสริฐจึงเรียกว่าอริยบุคคล แม่หลวงตา แถงหัวโล้นโกนคิ้วห่มผ้าเหลืองอยู่ ถ้ากายไม่ประเสริฐวาจาไม่ประเสริฐใจประเสริฐก็ยังเป็นอริยะไม่ได้การที่เข้าถึงอริยบุคคลขั้นต้นคือพระโสดาบัน ต้องทำอย่างนี้ เราก็จะปิดอบายภูมิ ได้ หันหน้าเข้าสู่พระนิพพาน หันหลังให้อบายภูมิ หันหน้าเข้าสู่พระนิพพาน ท่านอันโสดาองค์ที่สองที่นี่ก็มา ดวงตาเห็นธรรม เห็นสิ่งใดในโลก สิ่งใดสิ่งหนึ่งในโลกเกิดขึ้น ต้องตาย เป็นธรรมดา เรียกว่ามันอนิจจังไม่ไม่เที่ยง ทุกขังมันทนอยู่เหมือนสภาพเดิมไม่ได้ อนัตตาไม่อยู่ใต้บังคับบัญชาของใคร จึงเรียกว่าเป็นผู้มีดวงตาเห็นธรรมมีศีล กุศลกรรมบทสิบที่ว่าเมื่อกี้นี่ หรืออริยกันตศีลก็เรียกนะศีล ออกจากนี้ก็มี ดวงตาเห็นธรรม เห็นสิ่งทั้งหลายในโลกเกิดขึ้น แล้วก็ดับ ต้นไม้ภูเขาเหล่ากาอะไรเกิดขึ้น สัตว์สาวาสิ่งเกิดขึ้นแล้วก็ต้องตายเกิดขึ้นแล้วต้องดับ อันนี้เป็นดวงตาเห็นธรรมเป็นโสดาบันองค์ที่สอง องค์ที่สามก็ละสักกายทิฏฐิได้ ละความเห็นผิด เห็นว่ากาย เดี๋ยวนี้เราเห็นว่ากายเป็นสัตว์เป็นคนเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาอยู่ เราต้องเห็นว่ากายสักแต่ว่ากาย ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา จึงจะเห็นถูกต้อง ก่อนจะเห็นถูกต้องเราก็ต้องถอดกายออก เอากายออกมาดู ผมขนเล็บฟันพระกรรมฐานต้องเอากรรมฐานออกมาเคี่ยวมาบดดู ผมขนเล็บฟันนี่ มีสัตว์อยู่นั่นไหมมีคนอยู่ในนั่นไหมมีตัวมีตนแยกออกมาทีละ ชิ้นละชิ้นนะ จนความเห็นถูกต้องเกิดขึ้นว่า ในตัวในตนในกายเรานี้ ไม่มีสัตว์ไม่มีคน ไม่มี ตัวอัตตาตัวตนไม่มีเราไม่มีเขา จึงจะเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ จึงจะละ สักกายทิฏฐิได้ แต่ก่อนเรา เห็นว่ากายเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นคนเป็นเราเป็นเขา ขั้นต่อมานี่เรามาถอดออกหมด ถอดกรรมฐานสามสิบสอง เข้าใจนะ ถอดออกดูถามคำถามสี่คำถามนี่ อ่า ถามว่าหนังสมมติเอาถอดหนังออกมาหนังเป็นตนหรือหนังเป็นเราหรือหนังเป็นสัตว์หรือถามหนึ่ง หนังเป็นตนไหม ตนเป็นหนังใช่ไหม หนังมีในตนใช่ไหมตนมีหนังใช่ไหม อย่างละสี่ละสี่ ถ้าเอาเนื้อออกมาลอกเนื้อออกมา เนื้อเป็นเราไหม เราเป็นเนื้อไหม เนื้อมีอยู่ในเราไหมเรามีอยู่ในเนื้อไหม จนเห็นความเห็นถูกต้องว่าไม่มี มีหลักฐานพยานเกิดขึ้นที่จิตที่ใจว่าไม่มีสัตว์จริงๆไม่มีคนจริงๆจึงจะละสักกายทิฏฐิได้ ความวิจิกิจฉาความโลเลสงสัยว่า มีตนมีตัวมีสัตว์มีอยู่ในนี่เป็นธาตุกายสิทธิ์อยู่นี่ดับไป ละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉา วิจิกิจฉาก็จะดับ ศีลพัฒปรมาสไม่งมงาย ความงมงายว่าของศักดิ์สิทธิ์อันนั้นจะมีไปบนไปบานไปกล่าวกาป้อนวอนไม่มี มีแต่ ทำเอาเอง เชื่อในผลของกรรม อยากได้เงินก็ต้องทำงาน นอนอยู่เฉยๆไม่ได้งานกรรมคือการกระทำ ทำมากต้องได้มากทำน้อยต้องได้น้อย เชื่อในผลของกรรมการกระทำทำบาปต้องได้บาปทำบุญต้องได้บุญ สามอย่างนี้ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัฒปรมาสสังโยชน์ คือกิเลสที่ผูดผูกมัดดึงรัดสัตว์ให้ติดอยู่ในภพในชาติ ไม่มีที่สิ้นสุด เราจึงละสังโยชน์ สามได้เรียกว่า สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสนี่สังโยชน์สามเป็นสังโยชน์ของพระโสดาบัน เมื่อเห็นอย่างนี้แล้วเราก็เห็น นี่แหละพระกรรมฐานจริงๆเลย รู้จักฐาน สามสิบเอ็ด สามสิบสองเนี่ย พระธุดงค์ดงดงกรรมฐานนี่นะไม่ใช่ดงที่อื่น เราจึงรู้ว่าเราเป็นพระธุดงค์เป็นพระกรรมฐาน เข้าใจไหม เนี่ยทำแค่นี้ได้แล้วก็ดับ ละสังโยชน์ได้ก็ ดับ ภพ ภพสี่ สัตว์นรกเปรตอสุรกายเดรัจฉาน ปิดอบายภูมิได้ เราจึงจะเป็นพระสุปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆได้เข้าใจนะ อย่างได้อย่าง ที่แรก องค์ที่แรก เกิด เจ็ดชาติ สัตตุสัตตะเกิดเจ็ดชาติในมนุษย์หรือสวรรค์เป็นผู้มีกายดีวาจาดีใจดี เกิดมากลับมาเกิดมนุษย์หรือสวรรค์อีกเจ็ดชาติก็ไปพระนิพพาน องค์ที่สองสองชาติสามชาติท่านเรียกว่าโกลังโกละ องค์สุดท้ายนี่เกิดชาติเดียวพระโสดาบัน เมื่อละสักกายทิฏฐิได้แล้วก็ ภาวนาเข้าไป ทีนี้ก็ เห็นอสุภะรอบที่สอง เห็นว่า กายไม่สวยไม่งาม หนังลอกออกก็ไม่สวยไม่งามผมหล่นลงก็ไม่สวยไม่งาม น้ำมูกน้ำลายน้ำเลือดเอามาใส่น้ำกินก็ไม่มีใครอยาก น้ำลายน้ำมูกไหลออกมาอะไรไม่งามเห็นเป็นอสุภะ อสุภะสุภังก็จะได้เป็นพระอนาคามี จะดับกามราคะได้ กามฉันทะ ความยินดีพอใจในกามจะดับลง ผู้หญิงกับผู้ชายไม่กล้าไปเสพกามกันอีกเพราะว่ามันเป็นของสกปรกของหยาบ จะไปหึงไปหวงกันไปโกรธไปอะไรกันก็ไม่มี กามฉันทะพยาบาทความพยาบาทก็ไม่มีน้อย ดับลงได้ ก็เป็นพระอนาคามีเมื่อเห็นอสุภะอสุภังเห็นกายเจ้าของนี่แหละ ทีนี้เห็นกายของเจ้าของนี่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นขันธ์ห้านี่ เห็นรูปเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นเวทนาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แล้วก็เห็นขันธ์ห้า เป็นของไม่เที่ยง เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ได้อยู่ใต้บังคับบัญชาของใคร เราก็เห็นอริยสัจสี่ เรียกว่าเห็นขันธ์ห้าด้วยอริยสัจสี่ เห็นอริยสัจสี่ด้วยญาณสาม เราก็ดับขันธ์ห้าได้ตั้งแต่เรายังไม่ตาย ดับขันธ์ห้าได้ก็เห็นพระนิพพาน เขาเรียกว่าโลกบังธรรมอารมณ์บังจิต สมมุติบังวิมุตติเนี่ยสมมุติคือตัวเราเนี่ยบังวิมุตติเอาไว้ ขันธ์ห้าบังพระนิพพาน เมื่อเราดับขันธ์ห้าได้ก็เห็นพระนิพพาน ก็หมดแค่นี้ไม่มีอะไรย่อที่สุดแล้ว เอานะ
ขอบพระคุณครับ
เอาเอานิมนต์นิมนต์